สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้อีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะจำเป็นค่ะที่จะต้องใส่แมสอีกแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่รู้สึกว่าการใส่แมสของเรามันมีอุปสรรคค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ จะบอกเลยนี่คือการใส่แมสในชีวิตประจำวัน มันต้องใส่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วใส่ทั้งทั้งทุกวันทุกวัน ออกซิเจนที่มันเข้าไปบางทีพูดด้วยอะไรด้วย เหนื่อยค่ะ หายใจก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มปอดอยู่แล้ว และที่สำคัญยังมาเจอกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์อีก มันจะทำให้รู้สึกว่าระหว่างวันนั้นไม่มีความสุขเลย วันนี้ง่าย ๆ เลยเพียงแค่คุณหนึ่ง สองหยดแค่หนึ่งถึงสอง สามหยดก็ได้แล้วแต่นะคะ กลิ่นมันเข้าไปในนี้เลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าลมหายใจของเราระหว่างวัน มันหอมสดชื่น มันรู้สึกว่ามันดีมันมีพลังมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้ค่ะมันไม่ได้ช่วยในเรื่องแค่ดูแลลมหายใจอย่างเดียว แต่มันช่วยในเรื่องของนี่อาการจะไอเจ็บคอเสมหะน้ำมูกไหล ไมเกรนปวดหัวค่ะ ปวดตามข้อนี้ปวดตรงนี้ไมเกรนเดี๋ยวปวดตรงนี้ด้วย ปวดหัว ปวดตรงนี้คลึงเลยจ้า ปวดตามข้อนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวผ่อนคลายที่ดีมากๆ มีสมุนไพร ห้าสิบ กว่าชนิดอยู่ในนี้ ราคาเบาๆ ถ้าเป็นผู้สูงวัยควรพก เพราะแค่ดม สดชื่น ถือว่าห้ามพลาดเลยนะคะ สาวว่าเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ใช้เองรีวิวเอง เห็นผลเอง เพราะฉะนั้นจึงอยากบอกต่อว่ามันเห็นจริงๆนะคะ ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องลอง เพราะถ้าเกิดว่าบอกให้คุณเชื่อ คุณอาจจะบอกเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า จริงหรอ อันนี้ค่ะ ลองเองค่ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ไม่ได้โม้แต่อย่างใด แต่บอกเลยค่ะว่าสอบผ่านมากเลย สนใจด้านบนด้านล่างคลิกนะคะ มีเธอต้องมีเราค่ะ ในสมุนไพรตัวนี้ค่ะ